สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอก ข้อเสียที่ไม่ควรมีในเกม hero'Land นะครับผมเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากๆนะครับผมอย่างที่หนึ่งเลยทุกคนสังเกตดูนะครับผมว่าของผมหายอะไรไปบ้างนะครับผมอย่างที่หนึ่งเลยนะครับผม ธนูน้ำแข็งอย่างที่สองเคียวนาคอสอย่างที่สามผ้าคลุม อะไรนะผ้าคลุมของยมทูต รองเท้าของปู แหวนของด้วง แล้วก็สร้อยยมทูตมันหายไป เนื่องจากโหมดนี้นะครับผมโหมดนี้นี่โหมดนี้เลยโหมดพวกนี้เลยนะโหมด3อันนี้นะห้ามหาเล่นเด็ดขาดนะผมขอเตือนไว้นะตรงนี้เลยห้ามหาเล่นเด็ดขาดนะผมเพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าเราตายแล้วอ่ะของเราจะตกนะครับผมของตกก็คือของที่เราใส่อยู่อ่ะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือจะเป็นอะไรเงี้ย มันจะตกหมดเลยนะผมมันเป็นอะไรที่ส้นตีนมากในส่วนด้านตรงนี้นะครับผม ก็คือเราหามายากมากถึงเติมมันก็หายอ่ะเข้าใจไหมถึงเติมมันก็หายอ่ะสมมติคุณมีของโคตรดีแบบโอ้โหเติมมาหลายบาทมากเลยแต่เผลอตายอ่ะหายทุกคน ก็คือแบบ ผมหาของนานมากอ่ะแล้วมันหายอ่ะตอนแรกผมก็ว่าจะแบบเติมจะอะไรเงี้ยกับไอ้มนอ่ะ ไอ้มนก็ของหายนะแต่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโหมดนี้ไงไอ้มนก็ของหายนะ ตอนนี้มันเลิกเล่นไปละ ตอนนี้ผมก็จะเลิกเล่นตามละเพราะว่าแบบไม่ไหวจริงๆนะผมผู้พัฒนาเกมคิดขึ้นมาได้ยังไงนะผมตีแล้วฆ่าแล้วของตกอ่ะ ของตกอ่ะแบบ โคตรเจ็บอ่ะแล้วคือมันไม่ได้ตกแค่ชิ้นเดียวนะทุกคนมันตกที 3-4 ชิ้นเว้ยมันตกเยอะมากเว้ย ก็คือตกทีแบบแทบจะหมดตัวเลยอ่ะง่ายๆคือตกทีแทบหมดตัวถ้าใครคิดว่าแบบโอ้ยพี่ตกแค่นี้เองมันไม่แค่นะผม ไม่แค่นะตกแค่นี้แต่ว่าคือของแต่ละชิ้นนี่ หานี่เป็นชั่วโมงนะบางชิ้นนี่เป็นชั่วโมงเลยนะ ใช่ไหม แล้วคือแบบหาอย่างยากอ่ะแล้วคือตกแบบ ตกทีแบบ คือน้ำตาแทบไหลอ่ะ ตกทีหนึ่งอ่ะดูดิ ผมต้องกลับมาแบบเซตเก่าอ่ะแล้วคือแบบใช้เคียวยมทูตกับอันเนี้ย
เปิดช่องให้คนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันมา
เนี่ย แล้วคือเปิดช่องว่างให้กับไอ้พวกแบบ เปิดช่องให้แบบว่าพวกคนที่เป็นเพื่อนกันมาแบบ มาฆ่านะผมก็คือง่ายๆพอมีของที่ PVP ดีไม่มีปัญญาหาเองนะผมแล้วก็มาฆ่าคนอื่นเอาของนะผมเกมดีๆแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะมีโหมดส้นตีนแบบนี้เลยนะผมก็คือมันเปิดโอกาสให้พวกชั่วพวกนี้มากนะผม ใช่เปิดโอกาสให้พวกชั่วมากเมื่อกี้เพิ่งเดินมาสดๆเลยอะเพิ่งเดินมาสดๆเลยอะแบบเจ็บใจมากอะ แล้วคือมันก็ทำหน้าแบบทำหน้าเหมือนไอตัวบอมตัวเนี้ย แบบมันจะเป็นอิโมจิเข้าใจปะแล้วมันก็ยิ้มใส่อะไรเงี้ยแบบ โคตรน่าเจ็บใจอะตอนนั้นอะแบบโอ้แบบมันแบบ ยังไงอะ คือมันแบบเป็นเพื่อนกันแล้วคือมันก็มาตีผมเว้ยคือแบบไอคนแรกคือมันเป็น top เซิร์ฟเลยนะมันแบบ EP ประมาณ50 ล้านอะแล้วคือมันใช้กระทาสายฟ้าเว้ยกระทาสายฟ้าอันนี้นี่ที่ผมเปิดให้ดู กระทาสายฟ้าอันนี้นี่กระทาสายฟ้าอันนี้อันเนี้ยตีโคตรแรงเว้ยตีโคตรแรงแล้วช็อตนานมากอะ แล้วคือมันตีแบบ วิเดียวผมหายเลยเว้ย คือมันแบบมันขี้โกงเกินไปที่จะเอามาอยู่ในเกมอะแล้วคือแบบ เหมือนสร้างมาเพื่อแบบเอามาฆ่า เข้าใจปะแล้วคือสร้างโหมดนี้พร้อมกับอาวุธนี้เหมือนเอาไว้มาแบบมาฆ่าพวกเราอะแล้วแบบของก็หายอะเข้าใจใช่ปะ เนี่ย แล้วคือดูของที่ผมหามาอย่างยากลำบากดิผมพยายามทำสเลดพิมพ์ภาษาจีนไปแล้วนะแต่คือมันแบบไม่สนเว้ยมันแบบไม่สนเลยมันแบบไม่สนเลยมันไม่ให้คืนด้วยมันขำใส่ผมด้วยตอนนั้นอะ
ยังอยู่ไหมไปดูดิมันยังอยู่ไหม
มาสุ่มเซิร์ฟไม่รู้จะเจอเซิร์ฟเดิมหรือเปล่า ก็คือไอ้หมวดนั้นมันสุ่มเซิร์ฟเว้ย ใช่ คือมันแย่มากทุกคนแบบไม่น่าสร้างขึ้นมาแบบคือว่าจะเลิกเล่นแล้วไอ้เกมเนี้ย มันแบบมันแย่เกินอะไรเงี้ย มันแย่ไปอ่ะคือแบบเข้าใจใช่ไหมทุกคนคือแบบผมว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจแหละ คือแบบสมมติหาของมา2 ชั่วโมงหายภายใน3 นาทีอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะผม ไม่คือไม่ใช่3 นาทีภายแบบเนี่ยเราเดินออกไปอ่ะตายของหายเลย หายไปเลยอ่ะแล้วคือเราก็จะโดนเขาขโมยของ ไม่ดิของมันไม่ได้หายเราจะโดนขโมยนะผมถ้าตายปุ๊บของมันจะตกเว้ย แล้วเราก็จะโดนขโมยเว้ย โคตรแย่อะจะสร้างมันทำไมวะไอ้โหมดเนี้ยอยากรู้มากอะ
คนอื่นก็โดนเหมือนกันที่เดิน
คนอื่นก็โดนเหมือนกันนะที่เดินออกไปก็โดนเหมือนกันนะผมก็ไม่ใช่ว่าไม่โดนก็โดนเหมือนกันนะ แล้วคือมันมาเป็นตี้เลยเว้ยคือมันมาเป็นตี้มันมาเป็นแคนเลย คือมันมาเป็นตี้มันมาเป็นแคนเลยอะ
ยิ่งบอกเลยว่าเรื้อน
คือแบบเลื้อนจัดอะแบบ Blox Fruits ก็เทียบไม่ติดอะเจอแบบอันเนี้ย บอกเลย Blox Fruits ตายแล้วของไม่หายใช่ไหมอันนี้ตายแล้วของหายเว้ย สุดยอดไหมล่ะ
ผู้พัฒนาเกมรีบปรับปรุงด่วน
ผู้พัฒนาเกมรีบปรับปรุงด่วนๆเลยนะผมตอนนี้ไม่งั้นเกมจะไม่มีคนเล่นนะเอาตรงจะคนเล่นน้อยลงมากเลยนะ ถ้ามีโหมดนี้อยู่อะ
อย่างน้อยก็มี
จะคนเล่นน้อยลงมากเลยนะ
ผมกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเล่น
ตอนนี้ผมกำลังพิจารณาอยู่ว่าผมจะเล่นต่อหรือผมจะเลิกเล่นเลยดีนะผมแล้วก็หันไปเล่น Free Fire ดีกว่าหรือว่าจะพิจารณาดูนะผม แต่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าผมจะทำยังไง เนาะ
ไม่อยาก
ตอนแรกโหตอนแรกก็ดีอยู่ตอนแรกสนุกมากตอนแรกสนุกมากผมก็ตีบอสเคียวเนี่ยจะมีของไปตีบวกเคียวแล้วเนี่ยแต่ว่าแบบ ของหายปุ๊บแบบท้อเลย คือมันแบบตีแทบไม่ได้แล้วแบบ
มันไม่สมควร
คือมันไม่ควรที่จะของหายเลยแม้แต่นิดเดียวเว้ยแม้ว่าแบบเกมจะดีแค่ไหนของก็ไม่ควรหายเว้ย เข้าใจใช่ไหม ไม่ว่าเกมจะดีแค่ไหนของก็ไม่ควรหายแบบเกมคิดว่าแบบ เขาน่าจะทำมาให้แบบสนุกสนุกมั้งเห็น4ดาวก็อยากให้แบบตายแล้วของตกมั้งเขาคิดว่าแบบผู้เล่นอาจจะแบบอะไรอ่ะแบบไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่คือผู้เล่นเขาไม่แบบตลกกับคุณนะผม ก็คือผู้เล่นเนี่ยกว่าเขาจะหาของได้แต่ละชิ้นเนี่ยก็ น่าจะรู้นะผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยสร้างมาได้เล่นเองบ้างหรือเปล่านะผมถึงแบบได้สร้างโหมดนี้ขึ้นมานะผมเพราะว่า ถ้าแบบเล่นเองอะไรเงี้ยหรือแบบได้เล่นบ้างอะไรบ้างก็น่าจะรู้แหละว่าของแต่ละชิ้นกว่าจะหาได้หรือว่าเล่นแต่ว่าเสกของให้ตัวเองอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่ง ถ้าทำอย่างนั้นจริงอ่ะก็คือแบบ เกมมันไม่ดีเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะก็คือแบบ หาแบบไม่ได้หาด้วยตัวเองอ่ะเสกขึ้นมาเองอ่ะเข้าใจใช่ไหม นั่นคือแต่ละชิ้นมันไม่ได้หาง่ายๆเสกเคียวยมทูตเสกหอกสายฟ้าเสกนู่นเสกนี่ขึ้นมาคือมันแบบ คือคุณง่ายไงแต่คือเราไม่ได้ง่ายแบบคุณไงเข้าใจไหม คือมันยากด้วยทุกคนคือเรากว่าจะหาได้แต่ละชิ้นมันยากมากนะผมอย่างเช่นแบบ ยกตัวอย่างแล้วกันอะ เช่น นี่เลยอย่างเช่นแหวนอันเนี้ย ไอ้เชี่ยเนี้ยก็ไม่ได้ตีง่ายๆนะผมไอ้ ด้วงเนี่ยก็ไม่ได้ตีง่ายๆนะ ด้วงตียังไงต้องการโจมตี1ครั้งต้อง damage 2,000 แล้วก็เวลามันปล่อยไฟปล่อยแรงมากและเราก็ต้องแบบ ตีมันให้ได้ไม่งั้นเลือดมันจะเพิ่มตียากมากด้วงตียากมากๆแต่เขาก็แบบทำให้หายอ่ะเข้าใจใช่ปะ หรือว่าเกมเสกขึ้นมาให้ GM ให้แอดมิน แล้วไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่ได้ตีง่ายๆนะไอ้ปูเนี่ย มินิเกมสุดปวดหัวไอ้ปูอะปวดหัวกับมินิเกมมันมากไอ้ปูอะ แต่ก็ตายเพราะว่าอะไร เพราะว่าไปอยู่ดินแดนนั้นเพราะไอ้โหมดนั่นไง เราเลยตายนะครับผม โคตรแย่
ของไม่ได้หาง่ายผม
แล้วคือของไม่ได้หาง่ายๆนะ
ผมก็จะเล่นแบบตลอดแล้วจะก็จะเติมจะอะไร
คิดว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะแบบทำเงินได้นะไอเกมเนี่ยแต่ว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วท้อเลยอะ แบบเกมมันแบบ คือมันทำให้สังคมมันแย่อะเข้าใจใช่ปะ
มันมาเป็นกลุ่มมันมาเป็น
คือแบบมันมาเป็นกลุ่มคือมันมาเป็นหมาหมู่เลยเว้ยแล้วคือมันก็มาฆ่าเว้ยพอฆ่าเสร็จปุ๊บมันก็เอาของไปเลยเว้ย เอาของไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่กล้าเดินออกไปเก็บของที่มันเหลือไว้ให้เราหรอกเพราะว่าถึงออกไปเราก็ตายห่าอยู่ดีจริงไหม
เธอ
เราก็ไปไม่ได้
เสียของตัวเดินออกไปแล้วฆ่าเลยคนอื่น
คือแบบ ง่ายๆเลยอะ ของดีง่ายๆเลยของดีกว่าก็ชนะของกากกว่าก็เสียของง่ายๆเลย ตะกะคือตะกะหมดนั้นคืออย่างนี้เลยของดีกว่าก็ชนะของกระจอกกว่าก็แพ้ไปอะไรอย่างนี้
แพ้แล้วก็เสียของ
คือแพ้แล้วเสียของอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ
ทุเรศมาก
คือมันแบบทุเรศจัดอะ คือมันไม่ควรมีโหมดนี้อะอยู่ในเกมเลยเว้ยคือเกมมันดีมากนะแต่พอมีโหมดนี้แล้วเกมแบบ แย่ลงสุดๆเลยอะ โหมดแล้วคือแบบพอมีโหมดนี้แล้วแบบ อยากจะเลิกเล่นไปเลยอะ คือเกมนี้คิดว่าจะไม่แตะจะไม่ทำคลิปแล้วนะ ถ้าแบบคนดูไม่ขออะไรเงี้ย คิดว่าจะไม่ทำคลิปแล้วไอ้เกมเนี้ยคิดว่าจะแบบ จะปล่อยมันล้างไว้อย่างนี้แหละ คิดว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้เลย นะครับผม นั่นแหละทุกคน โอ้โห แย่มากนะครับผม นั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะผมสำหรับด้านแย่ๆของ hero'Land นะครับผมทุกคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมบ๊ายบาย